อุ้ย
ฮัลโหล
พี่ดุ๊กทำไมเรานี่ยังไม่ได้กินเลยทำไมอ้วนแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้นี่ก็จะไปชุบมือเปิบกันที่ร้านอาหาร ย่านคลองสามวาหทัยราษฎร์
อันนี้ถิ่นพี่เลยพี่พาไป
แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอยู่ที่นี่นานแล้วนะแต่บางทีหลายๆร้านที่เราจะไปวันนี้ไม่เคยไป
เราจะพาไปทานอะไรอร่อยอร่อย
ประเดิมกันด้วยกินเตี๋ยวชมทุ่ง
มื้อแรกของวัน
อยู่หทัยราษฎร์ยี่สิบสองครับ
ที่จอดรถสะดวกครับก็
ใช่
หาไม่ยากเลยคือจากถนนใหญ่อะเราสามารถมองเห็นร้านเขาได้เลยเขาจะมีทุ่งนานี่เป็นนาข้าว
ถูกต้อง มีข้าวกินตลอดเวลาไม่ต้องห่วงเพราะข้าวออกรวง
เออ
โอ้ไม่ลงได้ไหม <laughs> มันแฉะ
น้องน้องน้องกลับมา
อ๋อเขามี
เขามีโซนข้างใน
โซนชมทุ่งแล้วก็โซนข้างในด้วย
นี่ไงเราก็อยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
เออนะ
อะไรตรงนี้จริงๆแล้วว่าอยากไปนั่งตรงนู้นนะแต่ว่า
แต่ตอนนี้คนเยอะ
จริงๆอยากไปนั่งตรงนู้นแต่ว่าคนเยอะ
เขาบอกมีชั้นสอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยอันนี้เป็นซุ้มส้มตำอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องสั่ง
นี่เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้
ไหลบัวเอาแบบแซ่บเป็นพิเศษ โอ้ร้านเขากว้างนะแล้วก็มีหลายโซนมากเลย
เอ้ยเอาแล้วอันนี้เนี่ยเบื้องต้นเลยนะ
เออน่ารักดีเก๋ไก๋
คือบรรยากาศดีก็เราก็จะเป็นการนั่งห้อยขาแบบนี้ห้อยไปสิ
ไหลบัวกุ้งสด
พี่ดุ้งไม่กินปลาร้าเปล่า
กินได้
จริงเหรองั้นเอาปลาร้าครับโอ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะมีอะไรที่แบบเป็นแนะนำของร้านนี้ไหมฮะผัดซีอิ๊วหมี่กรอบ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
อ้าวต้องเอาแล้วสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
เหมือนรู้เหมือนรู้
เอาค่ะ
<laughs> มียำแซลมอนแซบอะไรอ่ะเจ้าสมุทรชมทุ่งคืออะไรครับเจ้าสมุทรไหลบัว
ไหลบัวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่แห้งยำ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเส้นเล็ก
ถ้าเรากินไม่หมดนี่ห่อกลับได้ไหมครับ อันหนึ่งที่อยากลองตำปลาร้ามะม่วงเบา
โอ้ยขออีกอย่างได้ไหมสามชั้นทอด
ดูหน้าตาดูหน้าตา
เนื่องจากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลาร้าผมจะบอกเลยว่าอันนี้ปลาร้าคือคักนัวมาก
คลักหนัวมาก
<laughs> ต้องต้องถ่ายไหมน้ำไม่ต้อง
นะไม่เป็นไร <laughs> นะทุกคนเคยเห็น
<laughs> มาแล้วครับที่เขาบอกเมื่อกี้คืออันนี้ครับ
ไอ้นี่ไงมีกรอบผัดซีอิ๊วโอ้โหดูดีอ่ะนี่เวลาเวลากินอ่ะมันต้องมีเสียงผัก
ผัดซีอิ๊ว ดูกินเลย
อือหือ
ไงฮะ
ผมมือให้เลย
อืม
อืมคนหัวลุก
ปลาร้านัวมากแล้วก็ไหลบัวกรอบรสชาติดีมากใครชอบกินไหลบัวนะต้องมากินที่นี่
ตายแล้วร้านนี้มันดีมาก
หทัยราษฎร์ยี่สิบสองครับ ร้านกินเตี๋ยวชมทุ่ง
มีกรอบผัดซีอิ๊ว
มีกรอบผัดซีอิ๊ว
สมเป็นเมนูแนะนำไม่ต้องปรุงเลย
อร่อย
โอ้โหดูหน้าตาบะหมี่แห้งดิ
ไอ้นี่ไงเส้นเล็ก
เส้น เส้นเล็ก บะหมี่แห้งยำแบบสไตล์ที่ใส่ซีอิ๊วอ่ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
โอ้โห
ร้อนๆ
เสียงแบบ
กรอบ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 
ดีมากเจ้าสมุทร
พุ่งอะไร มีหมูยอมีแซลมอนมีปูมีกุ้งมีแคบหมูมีปลาชิงช้างแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว ต้องยอมรับ งาน งานครก
งานปลาร้างานครก
งานครกที่นี่แบบว่าอย่างนี้เลยเป็นไงครับ นะ
งานครกดี
ตำมะม่วงเบา
ตำมะม่วงเบา ยัง move on จากสามชั้นไม่ได้เลย นะฮะ
โอ้อันนี้โดนสุดเหรอ สำหรับสายมะม่วงเบา
อาการเป็นไงฮะ
อาการมันหนักมากเลยตอนนี้ <laughs> คือมันมีความแบบว่าแตกต่างจากการที่เรากินมะม่วงเบาแล้วก็ไปจิ้มพวก
กะปิเออ
กะปิโอหรืออะไรเงี้ยมันเป็นอีกทางหนึ่งแล้วก็แตกต่างจากยำมะม่วงทั่วไปเพราะมันมีกลิ่นของมะม่วงเบา
เออ
โดนไหม
อืม จริง
คักแซบนัวร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
อืม กินเตี๋ยวชมทุ่งไม่ผิดหวังสักเมนูเดียว
อ่ะจริง
อันนี้คือเรื่องจริง
เท่านั้นยังไม่พอขนมเบื้อง
อภินันทนาการ
เขาบอกว่าทุกคนที่มาจะได้ชิม
อ่า
ถูกใจก็ค่อยสั่งแวะมาครับหทัยราษฎร์ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกินเตี๋ยวชมทุ่ง
กินเตี๋ยวชมทุ่งอาหาร สุดยอดสมกับที่แนะนำให้มาชุบมือเปิบ
เป็นที่นั่งแล้วเขามีสองระดับ
นี่สั่งคัดไปแล้วนะ อาร์ตมันไม่หยุดกับหมูหมูหมูสามชั้นนะอาร์ตครึ่งถาดแล้วนะมึง
เฮ้ยคนเดียวเลยเหรอ
<laughs> พี่กินไปแค่ชิ้นเดียว
จริงเหรอ อืม มามากินกัน
นี่ทางร้านมีขนมหวานด้วยอันนี้เขาอภินันท์ให้เราเนาะ
อันนี้ พี่นันคือเขาอยากให้เราลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงพี่ใส่อะไร
ใส่ทุกสิ่งดิ หนึ่งช็อต อร่อยครับขนมหวานอันนี้ต้องสั่งสดชื่น